สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกสถานการณ์ราคาทองคำนะคะ วันนี้ก็จันทร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่กันด้วยบรรยากาศที่เอ่อต้องบอกว่าตลาดเหมือนกำลังยืนอยู่บนทางแยกจริง ๆ นะคะ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วนี่โอ้โห ผันผวนแรงมากเลยนะคะ มีทั้งทำจุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์เลย แล้วก็เอ่อถูกเทขายกดลงมาแรงเหมือนกัน วันนี้เราเลยจะมาชวนคุยกันค่ะ ทบทวนภาพรวมกันหน่อย แล้วก็ดูปัจจัยสำคัญสำคัญที่ต้องจับตา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลย คือถ้อยแถลงจากเฟดคืนนี้ แล้วก็จะมาวางกลยุทธ์กันค่ะ ทั้งทอง spot แล้วก็ทองคำไทย ว่าจะรับมือยังไงดี ก่อนอื่นเลยค่ะ ลองย้อนดูสัปดาห์ที่แล้วกันสักนิดนะคะ ราคา spot gold เนี่ยปิดตลาดไปแถวๆ สามพันหกร้อยแปดสิบสี่ ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ แล้วภาพรวมทั้งสัปดาห์เนี่ยแท่งเทียนรายสัปดาห์ก็ปิดออกมาเป็นรูปแบบที่เรียกว่า Shooting Star ใช่ไหมคะ ที่มีไส้เทียนด้านบนยาวๆ แบบนี้ มันบอกอะไรเราได้บ้างคะสัญญาณแบบนี้
ครับ คือการเกิด Shooting Star ที่บริเวณจุดสูงสุดใหม่ แล้วตัวแท่งเทียนปิดสัปดาห์ต่ำลงมาแบบนี้นะครับเอ่อมันเป็นสัญญาณเตือนที่ค่อนข้างชัดเจนอย่างหนึ่งเลย ว่าแรงขายณบริเวณนั้นนะครับมันแข็งแกร่งจริงๆ
อือหือ
คือมันมันไม่ได้หมายความว่าแนวโน้มขาขึ้นที่ผ่านมาจะจบลงทันทีนะครับ ไม่ใช่แบบนั้น แต่ว่ามันอาจจะบ่งชี้ว่าตลาดเริ่มลังเล เริ่มเอ่อไม่มั่นใจที่จะไล่ราคาสูงขึ้นไปอีกแล้ว ก็อาจจะต้องมีการพักฐานหรือว่าย่อตัวลงมาเพื่อสะสมกำลังกันก่อน ซึ่งมันก็สอดคล้องกับภาพที่ว่าราคายังไม่สามารถยืนเหนือระดับ สามพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ได้อย่างมั่นคงนะครับ
อืม เข้าใจเลยค่ะ ก็คือเหมือนมีกำแพงแรงขายใหญ่ ๆ ดักรออยู่ตรงนั้นทำให้การจะเดินหน้าขึ้นต่อเนี่ย มันไม่ง่ายเหมือนช่วงก่อนหน้า แล้วถ้ามาดูปัจจัยพื้นฐานสำหรับวันนี้ล่ะคะ มีอะไรที่ต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
สำหรับวันนี้เลยนะครับ แม้ว่าจะไม่มีตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญมาก ๆ ประกาศออกมา แต่ว่าไฮไลท์สำคัญเลยเนี่ยจะอยู่ที่ถ้อยแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดหลายท่านเลยครับ
อ๋อ คืนนี้มีหลายคนเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ตลาดก็จะจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลยว่า ท่าทีของแต่ละคนเนี่ยจะออกมาในทิศทางไหน จะสอดคล้องกับมุมมองที่เอ่อค่อนข้างผ่อนคลายหรือ dovish ที่ประธานเฟดได้ส่งสัญญาณไปเมื่อสัปดาห์ก่อนหรือเปล่า คือถ้าส่วนใหญ่ออกมาในโทนเดียวกันนะครับ พูดถึงความกังวลต่อเศรษฐกิจอะไรแบบเนี้ย มันก็จะยิ่งเป็นการตอกย้ำความคาดหวังของตลาดเรื่องดอกเบี้ยขาลง ซึ่งปกติแล้วเนี่ยก็ถือเป็นปัจจัยบวกต่อราคาทองคำครับ
ค่ะ
แต่แต่สิ่งที่น่าสนใจหรืออาจจะต้องระวังนิดหนึ่งก็คือว่า ถ้าเกิดมีเสียงที่แตกต่างออกมานะครับ โดยเฉพาะจากเจ้าหน้าที่เฟดท่านที่มีอิทธิพลในคณะกรรมการนะครับ ที่อาจจะยังคงท่าทีที่แข็งกร้าวหรือ hawkish อยู่ เช่น อาจจะยังกังวลเรื่องเงินเฟ้อเป็นหลัก อันนี้แหละครับที่อาจจะสร้างความสับสนแล้วก็ความผันผวนให้กับตลาดได้
แล้วมันจะส่งผลยังไงคะ ถ้ามีเสียง hawkish ออกมา
ก็อาจจะทำให้ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้นได้ในระยะสั้นนะครับ แล้วก็จะกลับมากดดันราคาทองคำให้ปรับตัวลงมาทดสอบแนวรับด้านล่างได้อีกครั้งครับ
เข้าใจค่ะ ก็ต้องรอฟังคืนนี้เลย แต่เออนอกเหนือเรื่องเฟดแล้วปัจจัยอื่น ๆ อย่างเรื่องความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ สถานการณ์ในทะเลแดง ตะวันออกกลาง พวกนี้ยังถือเป็นปัจจัยหนุนทองคำอยู่ไหมคะ
ปัจจัยนี้ยังคงเป็นเอ่อแรงหนุนพื้นฐานให้กับราคาทองคำอยู่เสมอเลยครับ คือตราบใดที่สถานการณ์ยังไม่คลี่คลายดีเนี่ย ทองคำก็มักจะได้รับความสนใจในฐานะ safe haven ครับ ทีนี้ถ้าเราลองมาดูภาพทางเทคนิคประกอบกันหน่อยนะครับ ตัว indicator อย่าง RSI ในกราฟรายวัน ซึ่งเราใช้วัดโมเมนตัมหรือว่ากำลังของการแกว่งตัวของราคาเนี่ย ตอนนี้ค่า RSI มันเคลื่อนไหวอยู่แถวๆ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า ครับผม
อืม กลาง ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ ถือว่ายังไม่มีทิศทางที่ชัดเจนเท่าไหร่ มันก็บ่งชี้ถึงภาวะที่เรียกว่า sideways หรือว่าการแกว่งตัวออกข้างในกรอบนะครับ
แล้วตัวอื่น ๆ ล่ะคะ อย่าง เอ็ม เอ ซี ดี เป็นยังไงบ้าง
ครับ ส่วน เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ซึ่งเราใช้ดูแนวโน้มแล้วก็สัญญาณซื้อขายเนี่ยเอ่อตอนนี้ยังคงให้สัญญาณขายต่อเนื่องอยู่นะครับ หรือที่เราเรียกว่า bearish crossover คือเส้นสัญญาณ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ย มันยังตัดลงต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยของมันอยู่ ก็บ่งบอกว่าแรงขายจากสัปดาห์ที่แล้วอะครับ มันยังคงมีอิทธิพลกดดันราคาอยู่ เพราะฉะนั้นภาพรวมทางเทคนิคตอนนี้ก็เลยค่อนข้างสนับสนุนแนวคิดเรื่องการพักฐาน เพื่อรอความชัดเจนหรือรอปัจจัยใหม่เข้ามาครับ
อืม ชัดเจนเลยค่ะ ทั้ง อาร์ เอส ไอ ที่ดูเป็นกลางๆ กับ เอ็ม เอ ซี ดี ที่ยังให้สัญญาณขายอยู่ แล้วถ้ามองในแง่ของกรอบราคาล่ะคะ ตอนนี้แนวรับแนวต้านสำคัญสำคัญที่เราควรจับตาดูอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่บ้างคะ ทั้งตัว Spot Gold แล้วก็ทองคำแท่งบ้านเราเลยค่ะ
ครับสำหรับตัว Spot Gold นะครับ แนวรับแรกที่สำคัญเลยเนี่ยจะอยู่บริเวณ สามพันหกร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ครับ แล้วก็แนวรับถัดไปคือ สามพันหกร้อยสามสิบ ดอลลาร์ ซึ่งเป็นจุดต่ำสุดของวันศุกร์ที่ผ่านมา
ค่ะ
ส่วนแนวต้านสำคัญก็แน่นอนครับ คือจุดสูงสุดเดิมที่ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ด ดอลลาร์ แล้วก็ถ้าผ่านไปได้ แนวต้านถัดไปก็จะอยู่แถวๆ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ครับ ทีนี้สำหรับนักลงทุนที่มีสถานะซื้ออยู่นะครับ จุดที่อาจจะต้องพิจารณาเป็น stop loss เลยก็คือ ถ้าหากราคาหลุดระดับ สามพันหกร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ลงไปครับ
สามหกสองห้า นะคะ โอเคค่ะ แล้วสำหรับทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ของไทยล่ะคะ
ครับสำหรับทองคำแท่งบ้านเรา ถ้าอิงราคา spot gold ปัจจุบันแถวๆ สามพันหกร้อยแปดสิบสี่ ดอลลาร์ แล้วก็สมมุติค่าเงินบาทอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดจุดแปดสาม บาทต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับ ราคาขายออกของร้านทองก็น่าจะอยู่แถวๆ ห้าหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำครับ
ค่ะ
ส่วนแนวรับของทองคำไทยนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ ห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ ขณะที่แนวต้านก็จะอยู่แถวๆ ห้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ ห้าหมื่นหกพัน บาทต่อบาททองคำครับ สำหรับจุด stop loss ของฝั่งซื้อทองคำแท่งไทยนะครับ ก็อาจจะใช้เกณฑ์ที่ ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทครับ
ขอบคุณมากค่ะ ชัดเจนทั้งตัวเลขแนวรับแนวต้านแล้วก็จุด stop loss เลยนะคะ ทีนี้พอเราประเมินจากทั้งปัจจัยพื้นฐานที่กำลังรอความชัดเจนจากเฟดคืนนี้ แล้วก็ภาพทางเทคนิคที่ยังดูเหมือนจะแกว่งตัวออกข้างหรือ sideways เนี่ย กลยุทธ์การลงทุนที่น่าจะเหมาะสมที่สุดสำหรับช่วงนี้ควรจะเป็นยังไงดีคะ
ครับ ด้วยความไม่แน่นอนที่รออยู่ข้างหน้า โดยเฉพาะคืนนี้นะครับเอ่อสำหรับการเทรดระยะสั้นหรือว่า day trade เนี่ยอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษเลยครับ กลยุทธ์ที่อาจจะพิจารณาได้ก็คือ เข้าซื้อเมื่อราคาย่อตัวลงมาใกล้ๆแนวรับสำคัญ เช่นแถวๆ สามพันหกร้อยหกสิบ ดอลลาร์ แล้วก็ขายทำกำไรเมื่อราคาดีดตัวขึ้นไปใกล้ๆแนวต้าน แถว สามพันหกร้อยเก้าสิบห้า ถึง สามพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ แต่ที่สำคัญมาก ๆ เลยคือต้องมีจุด stop loss ที่ค่อนข้างแคบนะครับ เพื่อจำกัดความเสี่ยง
อืม เน้นเล่นสั้นในกรอบ แล้วก็ต้องมีวินัยเรื่อง stop loss นะคะ
ใช่ครับ หรืออีกทางเลือกหนึ่งสำหรับนักลงทุนประเภท swing trade ที่อาจจะรอเล่นรอบที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ช่วงนี้อาจจะเหมาะกับกลยุทธ์ wait and see มากกว่า
Wait and see คือรอดูก่อน
ครับผมคือรอให้สถานการณ์มันคลี่คลายลงก่อน รอให้เห็นทิศทางที่ชัดเจนมากขึ้นหลังจากที่เฟดแถลงออกมาแล้ว ค่อยตัดสินใจเข้าลงทุนอีกที แบบนี้น่าจะปลอดภัยกว่าครับ
ค่ะ การ wait and see ก็ดูเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยดีนะคะ ในช่วงที่ตลาดยังไม่เลือกทางแบบนี้ แต่สำหรับเอ่อคนที่มีมุมมองระยะยาว หรือว่าต้องการทยอยสะสมทองคำอยู่แล้ว การที่ราคาเหมือนจะเริ่มพักฐานหรือย่อตัวลงมาบ้างแบบนี้ ถือเป็นจังหวะที่ดีได้ไหมคะ
โอ้ ถือเป็นโอกาสที่ดีเลยครับสำหรับนักลงทุนระยะยาว หรือว่าท่านที่ใช้วิธีการออมทอง ทยอยซื้อสะสมไปเรื่อยๆนะครับ การที่ราคามันมีการย่อตัวหรือพักฐานลงมาเนี่ย ถือเป็นจังหวะที่ดีในการทยอยเข้าซื้อสะสมตามแผนที่เราวางไว้เลยครับ คือโซนแนวรับที่ให้ไว้ไม่ว่าจะเป็น สามพันหกร้อยห้าสิบ สามพันหกร้อยสามสิบ หรือถ้าเกิดมันมีการปรับฐานลงไปแรงกว่านั้น ถึงระดับ สามพันหกร้อย ดอลลาร์เนี่ยก็ถือเป็นระดับราคาที่น่าสนใจในการแบ่งเงินหรือแบ่งไม้เข้าซื้อครับ
อือหือ
กลยุทธ์นี้ก็ใช้ได้ทั้งกับ Spot Gold แล้วก็ทองคำแท่งของไทยเลยนะครับสำหรับผู้ที่เน้นการลงทุนในระยะยาว
ค่ะ สรุปก็คือภาพรวมระยะยาวๆ ยังดูมีแนวโน้มเป็นบวกอยู่จากเรื่องนโยบายการเงินที่คาดว่าจะผ่อนคลายมากขึ้นในอนาคต แต่ว่าในระยะสั้นมากๆ ตอนนี้คือช่วงของพักตัวรอความชัดเจน
ถูกต้องครับ ระยะสั้นตอนนี้เข้าสู่โหมด sideways หรือ consolidation อย่างชัดเจนเลยครับ คือแกว่งตัวในกรอบเพื่อรอดูว่าจะมีปัจจัยใหม่ ๆ อะไรเข้ามากระตุ้นให้ตลาดเลือกทิศทางต่อไปครับ
เพราะฉะนั้นกลยุทธ์หลักๆสำหรับวันนี้หรืออาจจะรวมถึงช่วงต้นๆสัปดาห์นี้เลย ก็คืออาจจะต้องชะลอการตัดสินใจลงทุนใหญ่ ๆ ไปก่อน รอความชัดเจน โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากท่าทีของเฟดในคืนนี้ ซึ่งน่าจะเป็นตัวแปรสำคัญเลยนะคะ ในการกำหนดทิศทางระยะสั้นถึงระยะกลางของราคาทองคำ
ใช่เลยครับผม
ค่ะ ก็ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้มีประเด็นชวนคิดทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งค่ะว่า นอกเหนือจากเรื่องท่าทีของเฟดที่เรากำลังจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดแล้วเนี่ย มันพอจะมีปัจจัยอื่น ๆ ที่ซ่อนอยู่หรือเปล่า ที่อาจจะทำให้ราคาทองคำยังไม่สามารถทะลุผ่านจุดสูงสุดเดิมไปได้อย่างแข็งแกร่งเสียที ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ก็ดูเหมือนจะมีสัญญาณเชิงบวกออกมาบ้างแล้วนะคะ เอ๊ะ หรือว่ามันมีแรงกดดันอื่น ๆ ที่ตลาดยังแอบกังวลอยู่ลึก ๆ หรือเปล่า ลองนำไปขบคิดกันต่อดูนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ